ราวตากผ้ารุ่นนี้ทุกคนใหญ่ถึง1.50 เมตรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตากผ้าห่มผ้านวมได้สบายๆนะ รับน้ำหนักได้เยอะมากวิธีประกอบไม่ยากทุกคนเดี๋ยววันนี้แอดมินจะมารีวิวการประกอบให้เด้อจากที่เราแกะน้องออกมาจากกล่องแล้วใช่ไหมทุกคนเราลองมาเรียงดูนะว่ามันจะมีเหล็กกี่ประเภทกี่เส้นนะทุกคนได้ประมาณนี้เลยอุปกรณ์ครบๆในกล่องเลยเด้อเอาเหล็กท่อนสั้นนะที่จับอยู่เห็นไหมทุกคนเหล็กท่อนสั้นมีรูหนึ่งรูนะ
หลัง ให้
ประกบกับคานเหล็กที่เป็นคานโครงอ่ะทุกคนเห็นไหมทำตามนี้เลยนะอันนี้จะเป็นรูที่เป็นใส่ล้อนะเพื่อนๆ เริ่มมองออกหรือยังเอ่ยนี่เห็นไหมเป็นคานเหล็กแล้ว แล้วก็เอาน็อตเข้าไปใส่ได้เลยหมุนๆเข้าไปได้เลยนะทุกคน step ต่อไปนะ ตัวนี้จะเป็นช่วงตรงกลางนะ ตรงกลางมันจะเป็น2รูเห็นไหมทุกคนที่แอดมินเอามือชี้อยู่เนี่ยมันจะเป็น2รูแบบนี้นะ เวลาเชื่อมมันจะเชื่อมต่อกับเหล็กที่เป็นช่วงตากนะ อันนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงนะเพื่อนๆลองทำตามไปก่อนนะ มันยังมองภาพไม่ค่อยออกเท่าไหร่เด้อ เพราะว่ามันยังไม่ตั้งขึ้นนะ ตอนนี้เรานอนตัวราวก่อนนะแนะนำให้ใช้มือหมุนก่อนนะ
แอดมินแนะนำ
เพื่อนๆอย่าเพิ่งใช้สว่านมือหรือว่าไขควงไขแน่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีมันต้องขยับช่วงเหล็กนะ นี่อันนี้คือรูข้างล่างนะ ที่มันเป็น2รูเห็นไหมทุกคน มันจะมี2รูแล้วก็รูเดียวเด้อ อย่าสับสนนะ นี่อีกข้างนึงทุกคนทำเหมือนกันเลย เหล็กที่มันเป็นคล้ายๆตัว L อ่ะทุกคน L แบบนี้ให้หมุนขึ้นตามคลิปแบบนี้เลยนะใส่น็อตทั้ง2รูได้เลย ตัวนี้เหล็กอย่างหนาทุกคนไม่ขึ้นสนิมเด้อ ในเมื่อเราทำโครงแล้วทุกคนลองตั้งขึ้นนี่ แบบนี้น่าจะเริ่มมองออกแล้วนะเพื่อนๆ ประมาณนี้จะได้เป็นโครงเหล็กฝั่งหนึ่งนะทำเหมือนเดิมเลย ตัวนี้จะเป็นคานเหล็กอีก2เส้นนะเพื่อนๆ ก็ใส่ได้เลยจริงๆวิธีประกอบในกล่องก็มีเด้อกำกับหมายเลขอะไรอย่างชัดเจนเลยแหละไม่ยากแต่นี่คือลองทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะอ่ะตรงนี้จะเป็นช่วงตรงกลางของราวนะทุกคนเราก็ไขน็อตเข้าไปได้เลย
จริงๆ
เชื่อมกับตรงนี้จะเป็นท่อนสั้นมีรู2รูเห็นไหมเพื่อนๆ2รูตรงนี้
เสร็จ
ไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งเหลือโครงอีกเส้นสุดท้ายนะ ที่เราจะต้องใส่นี่เลยโครงเส้นสุดท้ายนะ ใส่เข้าไปแบบนี้มันจะเชื่อมกันหมดอะทุกคนเห็นไหมข้างๆก็จะเชื่อมข้างซ้ายเชื่อมข้างขวาเชื่อมมันจะใช้เหล็กท่อนเดียวกันนะ ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วโครงได้แล้วเหลือช่วงที่ตากตรงกลางและที่ตากด้านบนนะอันนี้จะเป็นข้างล่างนะเพื่อนๆข้างล่างจะเป็นรูโครงเหล็กท่อนสั้นมีรูหนึ่งรูเนาะ ประมาณนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอันนี้ด้านบนเนาะด้านบนจะเป็นท่อนเหล็กที่เป็นตัว L คว่ำลงแบบนี้นะเพื่อนๆไหนเราลองดูซิ ให้มันตรงรูนะเพื่อนๆเสร็จแล้วเรามาใส่ด้านข้างกันดีกว่าด้านข้างตัวนี้จะเป็นท่อนสั้นมีรู2รูนะจ๊ะ แล้วก็หมุนเข้าไปคือเหล็กอ่ะมันจะเชื่อมกันนะเพื่อนๆทั้งสองมุมเนี่ยมันจะใช้ โครงเนี่ยเห็นไหมมันจะเชื่อมกันแบบนี้เลย พูดก็พูดยากอยู่นะแต่ว่าลองดูในคลิปทำตามมันก็ไม่ยากนะทุกคน ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้างล่างอย่าลืมนี่นะเพื่อนๆเหล็ก1เส้นนะ แล้วก็ประกบรูแบบนี้ได้เลย1เส้นเสร็จข้างล่างแล้วก็อีก2เส้นตรงกลางนะ วิธีใส่ก็เฉียงๆนิดนึงนะเพื่อนๆค่อยๆสไลด์น้องไปแบบนี้นะ ให้มันตรงรูเห็นไหมทั้งสองฝั่ง ใส่ตรงๆมันจะใส่ไม่ได้นะ ต้องสไลด์เข้าไปนิดนึง เสร็จแล้วข้างล่าง1เส้น ตรงกลาง4เส้น แล้วก็ด้านบน4เส้น ประมาณนี้เลยจ้า รับน้ำหนักได้จุกๆนะตัวนี้ตากผ้าไม่แอนงออายุการใช้งานยาวนาน ทนแดดทนฝนนะ ของเรารุ่นนี้เป็นรุ่นเหล็กเหลี่ยมทุกคนมีสี อันนี้คือสีเทาเนาะ มีสีเทาแล้วก็สีอื่นๆก็จะมีอยู่นะ เป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง สีชมพูนะ วิธีใส่ล้อ ดันๆทุบๆเข้าไปได้เลยนะ มีล้อให้ด้วยในชุด ถ้าไม่ใส่ล้อ ไม่เคลื่อนที่ก็ไม่ต้องใส่ล้อก็ได้นะเพื่อน เสร็จแล้ว
ตากผ้าขนาด
เมตร65นะ ส่วนสูง เอ้ย ไม่ใช่ ความสูงเมตร65แล้วก็หน้ากว้างประมาณเมตร50ส่วนความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ65เซนนะทุกคน พิกัดช็อปด้านล่างเลยเด้อ